بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะพบกันในวิชาหะดีษค่ะหะดีษวันนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเน้นย้ำให้พวกเราทุกคนระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องภายในบ้านนะคะท่านรอซูลสอนมารยาทและเป็นตัวอย่างให้กับเราทั้งภายนอกและภายในในบ้านและนอกบ้านตั้งแต่อากัปกิริยาต่างๆรวมไปถึงการใช้ชีวิตกับผู้คนและรวมถึงการใช้ชีวิตในบ้านด้วยค่ะหะดีษบทนี้นะคะรายงานจากท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตัตรุกุนนารอฟีบุยูติกุมฮีนะตะนามูนะ ลาตัตรุกุนนารอฟีบุยูติกุมฮีนะตะนามูนะรอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิมค่ะรายงานจากท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะคะได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า พวกท่านทั้งหลายจงอย่าปล่อยไฟทิ้งไว้ในบ้านของพวกท่านขณะที่พวกท่านกำลังนอน หะดีษบทนี้นะคะบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมค่ะสั้นๆง่ายๆค่ะในบ้านของเรานะคะเราควรจะตรวจสอบดูนะคะในเรื่องของไฟในเรื่องของอะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของไฟที่เราจุดไว้ค่ะถ้าเป็นครัวในอดีตจะเป็นเตาฟืนถูกไหมคะท่านรอซูลก็เน้นย้ำว่าให้ดับฟืนดับไฟให้เรียบร้อยปัจจุบันนี้เราใช้ไฟฟ้านะคะก็ต้องระมัดระวังในการเปิดไฟปิดไฟและที่สำคัญก็คือในเรื่องของเตาแก๊สหรือว่าเตาที่เราใช้ไฟจุดอยู่ก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าชัยฏอนมันจะมาเล่นไฟในยามกลางคืนค่ะรวมถึงบรรดาอาหารการกินนะคะต้องเน้นย้ำตัวเองว่าเราต้องคอยปิดฝาครอบนะคะขวดน้ำแก้วน้ำนะคะถ้ากินเหลือก็ให้คว่ำไว้นะคะหรือไม่ก็เอาเข้าในที่ที่เราปิดฝาเป็นปิดภาชนะได้อย่างสนิทค่ะไม่อย่างนั้นก็จะเป็นอาหารเหล่านั้นชัยฏอนมันจะมาเลียเป็นการครอบคลุมนะคะในการใช้ชีวิตในบ้านของเราอย่างครบถ้วนทุกขั้นตอนค่ะอย่าปล่อยไฟทิ้งไว้ในบ้านหมายถึงอย่าเปิดไฟทิ้งไว้หรือว่าอย่าปล่อยให้ไฟยังจุดอยู่ในขณะที่พวกเรานอนเพราะว่าเมื่อเราหลับไปแล้วค่ะอันตรายต่างๆหรือว่าภัยต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้โดยขณะที่เรานอนค่ะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องอย่างปัจจุบันนี้เราก็จะชาร์จแบตกันก่อนนอนชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนนอนใช่ไหมคะอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าไม่มีอันตรายใดๆก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ให้ระมัดระวังนะคะถ้าเราชาร์จแบตไว้แล้วเรานอนเป็นไปได้ว่าหากเกิดไฟลัดวงจรนะคะเราทดสอบเราในเรื่องนั้นก็จะเป็นอันตรายเสียหายใหญ่หลวงค่ะท่านรอซูลเน้นย้ำเรานะคะว่าอย่าปล่อยไฟทิ้งไว้ในบ้านของเรานะคะในขณะที่เรากำลังจะนอนก่อนนอนปิดประตูปิดไฟปิดน้ำนะคะดูในเรื่องของฟืนไฟทั้งหลายให้เรียบร้อยเพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นอันตรายจากสิ่งที่เราทำด้วยมือของเราเองค่ะอีกครั้งค่ะอันอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตัตรุกุนนารอฟีบุยูติกุมฮัตตาตะนามูนะรอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิม รายงานจากท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้แจ้งว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายจงอย่าปล่อยไฟทิ้งไว้ในบ้านของพวกท่าน หมายถึงอย่าปล่อยไฟให้จุดอยู่ ในขณะที่พวกท่านกำลังนอน เพื่อที่จะได้ไม่เป็นอันตรายแก่ผู้ใดนะคะ ทรัพย์สินจะได้ไม่เสียหายจากการกระทำของเราเอง ตรวจดูให้เรียบร้อย แล้วก็ตะวักกันกับอัลลอฮ์เสร็จแล้วก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์คุ้มครองเรานะคะ ทั้งการใช้ชีวิตในบ้านและนอกบ้านได้ค่ะ ฝากหะดีษบทนี้ด้วยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์